เพราะ DIY เป็นเรื่องสนุก
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปี
นะครับ
ค่ะ
ใหม่
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้ชีวิตดีดี
ขอให้เจอความรักนะครับ
ขอให้ร่ำรวย ขอให้รวยรวยเฮงเฮง
สวัสดีค่ะ ช่อง diy yahae นะคะพี่ยาเองค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษนะคะ เป็นคลิปมาอวยพรปีใหม่ให้กับน้องๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ พี่ก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะ มีชีวิตดีๆในปีนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ขอให้มีสุขภาพดีจะได้มีไอเดียนะคะ มีความคิดฉลาดหลักแหลมทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาขอบคุณน้องๆนะคะ ที่กดติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ จนถึงวันนี้ก็ซับช่อง diy yahae นะคะ ก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ ก็เราจะมาลุ้นซับ หนึ่งแสน กันค่ะ ถ้าครบ หนึ่งแสน พี่จะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมเล่นสนุกกันอีกนะคะ ก็เพื่อตอบแทนน้องๆนะคะ พี่ก็จะพยายามทำคลิปดีๆให้น้องๆดูกันเรื่อยๆนะก็อย่าลืมมาติดตามชมกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลย บ๊ายบาย Happy New
Happy New Year!
เนี่ย
Year!